สวัสดีครับ พบกับ Beetips episode ที่ 5 นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Synology Photo ครับว่ามันสามารถที่จะแชร์โฟลเดอร์แชร์รูปอะไรเงี้ยได้ครับ โดยวิธีการจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ แชร์รูปหรือแชร์วิดีโอที่เป็นอัลบั้มอะครับใน Synology Photo นั้นน่ะจะต้องทำการเชื่อมต่อ NAS จากภายนอกได้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นการ forward port ต่างๆ หรือว่าการเปิด Quick Connect นะครับ ซึ่งตัวอย่างในวันนี้ผมจะทำการเปิด Quick Connect นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมเปิด Quick Connect ไว้อยู่นะครับ โอเค ผมเปิดเป็นชื่อผมชื่อก๊อป Beenas นะครับ โอเค ผมเปิด Quick Connect เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการเปิดอัลบั้มที่เราต้องการนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเป็นตัว test นะครับ ว่าตัวนี้ครับเป็นตัว test ที่มีรูปเครื่อง NAS อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งวิธีการแชร์ครับ เราจะมากดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มแชร์ กด enable share link ครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีลิงก์ตัวนี้ขึ้นมาครับ http copy.quickconnect.to ครับ เรากด copy link ได้เลยครับ จากนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะกำหนด privacy ต่างๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นให้คนที่มีลิงก์อ่ะสามารถที่จะเข้ามาดูได้อย่างเดียว หรือเข้ามาดาวน์โหลดได้นะครับ รวมถึงการตั้ง password ครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้ง password ดูครับ แต่ทีนี้ยังสามารถที่จะกำหนดวันหมดอายุของลิงก์ได้ครับ ว่าให้หมดอายุวันที่เท่าไหร่ โอเค จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ ลิงก์ตัวนี้ก็จะถูกแชร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตเป็นอีกวงหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้เห็นว่าตัวลิงก์นี้สามารถที่จะเชื่อมจากภายนอกได้ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นเน็ตแล้วนะครับ ผมจะเอาลิงก์ที่ก๊อปมาเมื่อกี้กดแชร์ปุ๊บ มันจะทำการ connecting ที่ตัว Quick Connect ก่อนนะครับ รอสักครู่หนึ่งเอาละครับ ตอนนี้มันจะขึ้นหน้าที่เป็น password ครับที่ผมตั้งไว้ ผมจะใส่ password เข้าไป โอเคครับ พอเรากดใส่ password เรียบร้อยครับ มันจะขึ้นตัว photo ที่เราแชร์ให้เพื่อนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีรูป NAS ครับ ฟีเจอร์อีกอย่างคือตัว People ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าในมือถือนะครับ ใช้มือถือเข้ามาใน NAS ของตัวทดสอบของเราแล้วนะครับ มาดูในโฟลเดอร์ People ครับ ตอนนี้ผม ตั้งชื่อคนไว้หนึ่งคนนะครับคือคุณพีรวิทย์นะครับ ทีเนี้ยใน People ครับมันจะมีรูปหลายๆคนมันแยกใบหน้าให้นะครับ มันสามารถที่จะ merge ตัวคนที่หน้าคล้ายๆกันอย่างเช่นนี่นะครับเป็นหน้าคุณพีรวิทย์นะครับ สมมติ merge เป็นคุณพีรวิทย์ เนี่ยครับ ก็จะขึ้นว่า merge สองคนนี้เข้าด้วยกันไหม กด merge ครับ โอเค จะสังเกตว่ารูปคุณพีรวิทย์จะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าเขาจะเอาสองรูปนี้มา merge รวมกัน ก็คือหน้าคุณพีรวิทย์ก็จะคล้ายๆกันหมดครับผม ก็สามารถที่จะ merge ได้ ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Beenas Official รวมถึงแฟนเพจ Facebook ครับ beenas.net ครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ